สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาเก็บดอกอัญชันนะคะ มาเก็บดอกอัญชันไปตากแห้ง เพราะว่า ย่าปลูกไว้ที่สวนเนาะ ดอกอัญชันก็จะเยอะ หญ้าก็จะเยอะ แล้วทีนี้มาทุกอาทิตย์ย่าก็จะเก็บไป เก็บไปแล้วคราวนี้พอเวลาเรา มันเยอะเราก็จะเอาไปตากแห้ง พอตากแห้ง เราก็จะเก็บไว้ได้นานเนาะ เวลาเราต้องการใช้เราก็เอามาแช่น้ำ พอมาแช่น้ำเราก็จะเอาไปทำขนมหรือเอาไปทำอะไรก็ได้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ไปค่ะ ไปเก็บดอกอัญชันกับย่ากันเลยจ้า เก็บดอกอัญชันเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาถอนหญ้าตาม ต้น
ออกฝักแล้วนะเนี่ย
ดอกอัญชันแล้วก็
เดี๋ยวถ้ามันแก่ก็จะ
ชะอม
ไอ้นี่เนาะมันก็จะเม็ดก็จะร่วง
เพราะว่าหญ้ามันช่วงนี้ฝนมันตกเยอะเนาะ หญ้าก็จะ ออกเยอะมาก ออกไว
ดอกอัญชันนี่ติดง่ายมาก
หญ้าจะโตเท่าทันต้นชะอมหมดแล้ว หญ้าโตจนมองไม่เห็นต้นชะอมแล้ว
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศชุ่มฉ่ำ ถ้าเราใช้ไม่ทันเราก็เอาไปตากแห้งไว้นะ เปียกหมดเลย นี่ฝนจะตกมาอีกแล้วนะเนี่ยมืดครึ้มมาค่ะ ดูขึ้นแล้ว ช่วงนี้ก็จะรกหน่อยเนาะ ช่วงนี้จะรกหน่อย ครั้งนี้ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกนะเนี่ย เพราะว่า ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ครั้งนี้ออกเยอะมากเลยดอกอัญชัน
เป็นวัวแล้วไปเคี้ยวเอี้ยง ไปเคี้ยวขึ้นแล้วนี่ข้าเองมาสิ
เดี๋ยวมาตัดชะอมซะหน่อย หญ้าเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวไปเก็บอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บอีกต้น ฝั่งโน้นยังไม่ได้ข้าม เดี๋ยวค่อยข้ามไปดีกว่า เก็บได้อยู่นี่ แต่ฝั่งโน้นก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะบ้านมันก็รก เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดไง มันก็เลยอันนั้น ฟังเสียงจังหวัด หมดแล้ว เดี๋ยวมาถอนหญ้าก่อน
ชะอมดูนี่ได้เยอะอยู่นะคะ เห็นไหม ดอกอัญชันที่เก็บมาย่าก็จะเอามาตากนี่นะคะ ใส่ เราไม่ได้ใส่ตะกร้านะ นี่ เราก็จะเอามาตากไว้